cactus เป็นพืชที่ชอบแสงแดดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางในมุมที่ได้รับแดดค่ะ ถ้าแคคตัสไม่ได้รับแดด แคคตัสจะไม่โตแล้วก็อ่อนแอค่ะ เขาจะไม่เหมือนพลูด่าง ไม่เหมือนกวักมรกตนะคะ เพราะว่า เหล่านี้เนี่ยแดดน้อยๆได้นะคะ แต่แคคตัสเนี่ยต้องให้ได้รับแสงแดดเยอะๆนะคะ อย่างน้อยๆแดดนะคะ ห้าถึงแปด ชั่วโมงจะทำให้แคคตัสของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เติบโตให้ดอกแล้วก็หนามสวยด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ พูดถึงเรื่องแสงแดด ยาวๆ แต่ว่าเราไม่ควรที่จะตั้งให้โดนแดดแบบตรงๆแบบแดดแรงๆ เพราะว่าจะทำให้แคคตัสของเราเนี่ยผิวไม่สวยนะคะ บางทีก็จะเป็นแผลผิวไหม้นะคะ เพราะฉะนั้นการได้รับแสงแดดควรที่จะพรางแสงค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการพรางแสงก็จะเป็นสแลนเหมือนที่เราพรางแสงต้นไม้อื่นๆนั่นแหละค่ะ การพรางแสงกระบองเพชรนะคะ เราจะใช้สแลน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสแลนที่มีความ หนา ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแต่ว่าสายพันธุ์ไหนๆ แต่ถ้าสายพันธุ์ผิวเกลี้ยงๆนะคะ เราก็จะกรองสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะคะ ถ้าเป็นสายพันธุ์แอสโตแบบนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์อย่างเช่นขนนกแบบนี้นะคะ เราก็จะกรองสแลนแค่ ห้าสิบ พอนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้รับแสงแดดที่ เข้มข้นกว่าสายพันธุ์ที่ผิวเกลี้ยงๆนะคะ นี้แล้วแสงแดดที่ดีนะคะ ก็จะทำให้ดินเนี่ยมีความชื้นที่เขาเรียกว่าความชื้นในดินเนี่ยระเหยได้ดีนะคะ ความชื้นไม่อยู่ในดินนานเกินไป ลดความเสี่ยงต่อการรากเน่าของกระบองเพชรได้ค่ะ อันนี้จึงเป็นสาเหตุให้ผู้ที่เลี้ยงในร่มนะคะ หรือว่าแดดน้อยเนี่ย กระบองเพชรตายบ่อย แล้วก็ตายเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าได้รับแดดที่น้อย บางครั้งความชื้นก็ยังอยู่อยู่เลย แล้วเรารดน้ำในรอบต่อไปนะคะ เหมือนกันค่ะ ถ้าแดดน้อย ความชื้นในดินอยู่นานนะคะ แคคตัสก็จะเน่านะคะ แคคตัสเป็นพืชที่ไม่ชอบความชื้นแฉะนะคะ แต่ก็ขาดน้ำไม่ได้ค่ะ ประโยชน์ของแสงแดดอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้แคคตัสไม่ป่วย ไม่เป็นเชื้อราได้ง่ายนะคะ ทำให้แคคตัสแข็งแรงค่ะ ใครที่เลี้ยงแคคตัสในที่ที่มีความชื้น หรือว่ามีแดดที่น้อยนะคะ แคคตัสของเราเนี่ยก็จะมีโรคได้ง่าย สังเกตดูได้เลยค่ะว่าผิวของเขานะคะจะมีโรคหรือว่ามีเชื้อโรคนะคะ อย่างเช่นเป็นรอยของราสนิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เกิดจากความชื้นแฉะด้วยนะคะ ดังนั้นเทคนิคข้อที่สองนี้คือเราจะต้องเลี้ยงแคคตัสของเราให้โดนแสงแดดนะคะ ไม่ควรที่จะเลี้ยงแคคตัสไว้ในร่ม ในห้องน้ำ ในห้องนอน อันนี้นกไม่แนะนำเลยค่ะ